ปฏิรูป ปฏิรูป หลายคนบอกว่าเราต้องปฏิรูประบบทหาร ระบบการเมือง ระบบตำรวจ ไม่ครับ ประเทศไทยจะ เดินหน้าได้เนี่ย ประชาชนจะมีความสุขเนี่ย มันต้องปฏิรูประบบยุติธรรม และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ต้อง ปฏิรูปคืออะไร คือระบบกล่าวหา มึงผิดก่อนถูก มึงผิดก่อนถูก ก็เพิ่งมีอีกคดีนะครับ เมื่อวานดังกันทั่วประเทศไทย คดีตู้เห่า ผมจะมาพูดนะ ว่าการตัดสินของศาลอันนี้ถูกหรือผิด ผมจะมาย้ำ เกี่ยวกับระบบหรือวิธีการ ที่กว่าจะมาถึงจุดจบของตู้เห่าได้เมื่อวาน หนึ่ง ตู้เห่าเนี่ยก็โดนกล่าวหาว่าค้ายาอย่างงู้นอย่างนี้ โอเค ก็ดีนะครับ ก็มีสิทธินะ แต่พอกล่าวหาปุ๊บเนี่ย ก็โดนจับเข้าคุกเลย ก็ต้องไปอยู่ในคุก2 ปี แล้วเป็นไงครับเมื่อวาน คดียกฟ้องหมดเลย ผมไม่ได้พูดว่าตู่เหาผิดหรือถูกนะ ในจิตใจผมเนี่ย ผมคิดว่า มันมีอะไรเหม็นๆตุ่ๆนะ แต่ปัญหาไม่ใช่ตรงนั้น ปัญหาคือ ผิดก่อนถูก คดีไอคอนบอสพอลผิดก่อนถูก คุณแซม คุณมิ้นผิดก่อนถูก นะครับ คดีดีเจแมนผิดก่อนถูก ไอ้เรื่องผิดก่อนถูกเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลย แต่เวลาคนเขาเข้าไปในคุกแล้วเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไป ชื่อเสียงเขาเสีย ออกมาแล้วก็ ยังอยู่ในคุกสังคมอยู่ดี อีกทีนะ ผมจะไม่มาวิเคราะห์ว่าตู่เหาผิดหรือถูก ในจิตใจผม ผมก็คิดว่ามีอะไรเหม็นตุๆแต่ผมมาวิเคราะห์ให้ดู ที่อเมริกาเนี่ยคนชอบบอกว่า KoonTOM ชอบ เทียบประเทศไทยกับอเมริกา มันต้องเทียบครับ เพราะประเทศที่เจริญแล้วกับประเทศที่ไม่เจริญเนี่ย ระบบยุติธรรมมันผิดกันเลย อเมริกาเนี่ยคือคุณถูกก่อนผิด มันเป็นหน้าที่ของศาล หน้าที่ของทนาย หน้าที่ของตำรวจ หน้าที่ของอัยการ ที่จะมาพิสูจให้ได้ ว่าคุณผิด แต่ประเทศไทยเนี่ย ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย ผิดละ กระแส นะ ก็เป็นศาลเตี้ยไปแล้ว ประเทศไทยเดินหน้าไม่ได้ครับ ถ้าตรงนี้ไม่เปลี่ยน คือจะไรระบบผิดก่อนถูกเนี่ยมันมาจากพวกที่อยากมีอำนาจ พวกที่คุมอำนาจ นะครับ แปลว่าอะไรทอม ก็แปลว่าเขามีสิทธิ์ไงที่จะฟ้องกลั่นแกล้ง ตัดปัญหา ในการที่คุณผิด คนที่เขาอยากมีอำนาจจริงเนี่ยเขาจะโทษคนอื่นก่อน เขาจะคนนั้นผิดก่อน งั้นระบบผิดก่อนถูกเนี่ย เราเห็นมาหลายคดีแล้ว แล้วก็เป็นยังไงครับ มันเลยเป็นระบบที่ไม่มีความยุติธรรม นะเพราะว่า อำนาจก็ซื้อได้เงินก็ซื้อได้ นะ คนรวยก็จะ ไม่ค่อยโดนกล่าวหาเท่าไหร่คนจนอาจจะโดนตลอด แต่เมื่อเวลาคนรวย โดนกระแสขึ้นมาก็จะโดนกันแรง นะชื่อเสียงเสียหมดธุรกิจชิบหายไวป่วงหมด เพื่ออะไรสุดท้ายก็คือ ยกคดี เอาให้ชัดเจนสักที ไม่ต้องดราม่า คุณทักษิณชั้น14ถ้าเรื่องนี้นะครับ ใครจะผิดนะ หมอที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นเลย จะบอกคุณทักษิณผิดไม่ได้เลย เพราะว่า เขาอ้างได้ทันทีเลยว่าเขาเป็นแต่เพียงนักโทษ เรือนจำ โรงพยาบาล จะตัดสินใจยังไงเนี่ย ก็ต้องอยู่กับหมอ งั้นเรื่องนี้ เราไม่ได้บอกว่าถูกจรรยาบรรณหรือไม่ถูกจรรยาบรรณนะเราพูดตามกฎหมาย เรือนจำเอง หรือตำรวจเองก็จะบอกว่าก็เมื่อหมอโรงพยาบาลตำรวจ บอกว่าคุณทักษิณไม่สบายแล้วจะให้เราทำยังไง งั้นอันเนี้ยชัดเจนมาก ถ้าใครจะผิดเนี่ยต้องเอาผิด ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลตำรวจ หมอที่ดูแลคุณทักษิณ คนที่ อาจจะนะช่วยปกปิดเรื่องนี้ งั้นเรื่องนี้หยุดสักทีครับคุณเสรีพิสุทธิ์จะพูดยังไงก็ได้เนี่ย คุณทักษิณ ตามกฎหมายนะผิดไม่ได้เลย เรื่องแตงโม ผมก็ยังรออยู่นะ ว่าไอ้หลักฐานเด็ดเนี่ย คืออะไร เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานเด็ด ที่พิสูจได้ 100% ว่ามีฆาตกรรมเกิดขึ้น งั้นวันนี้ก็ยังต้องเชื่ออยู่ว่าแตงโมตกเรือ จะฟังกระแสจะฟังสื่อยังไงก็ได้เนี่ย รออยู่ ถ้ามี หลักฐานเด็ดจริงเอาออกมาสักทีสิครับ ไม่ต้องดึงเรื่องยาวเพื่อจะ ได้คะแนนทางกระแส หรือโฆษณาจากการที่ทำโซเชียลมีเดีย ผม ไม่รู้ว่าแตงโมสุดท้ายแล้วตายเพราะอะไรแต่ผมเชื่อในใจ ว่ายังเป็นอุบัติเหตุอยู่เพราะอะไรครับเอาแฟกต์ก่อน ยังไม่มีใคร ที่ออกมาบอกหลักฐานหรือโชว์ให้เห็นได้ชัดเจน ว่าที่เขาบอกว่าโดนฆาตกรรมเนี่ยคืออะไรและนี่ขอฝากนะ ที่ออกมาบอกว่าน้องเขาไปขายตัว น้องเขามีรูปโป๊น้องเขามีอะไรเงี้ย อันนี้ผมว่าไม่เหมาะสมนะ คนเขาตายไปแล้ว อย่าไปทำร้ายวิญญาณเขาเลย อย่าไปป้ายสีสกปรก กับคนที่เขาป้องกันตัวเองไม่ได้ ถ้าจะพูดก็พูดเรื่อง fact ถ้าคุณมี fact เอาออกมาสักที ไม่ใช่ดึงเป็นข่าวเป็นกระแสเพื่อทำเงิน เรื่อง call center นะครับ ก็ชัดเจนมาก ต้องมีผู้ใหญ่ ต้องมีตำรวจ ต้องมีข้าราชการนะที่ช่วยให้คนเลวพวกนี้มาหลอกคนไทยได้ งั้นพวกนี้เลวเท่ากับคนพวกนี้เลย ตอนนี้ก็ตั้งคณะกรรมการกันเต็ม ตามันมองเห็นครับ ว่าข้าราชการหรือคนไทยที่เกี่ยวข้อง ตรงระหว่างพม่ากับประเทศไทยเนี่ยทำไมบ้านเขาใหญ่จังทำไมเงินเขาเยอะจังทำไมรถเขาดีจัง โดยที่เงินเดือนเขา 70,000 80,000 บาท มันต้องตั้งคณะกรรมการเหรอเพื่อจะมาเห็นนะว่าแฟกต์คือ พวกนี้มันรวยผิดปกติ แค่นี้มันไทยเมืองไทยมันต้องกระแดกกันขนาดนี้นะ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์เป็นนายกวันนี้นะเขาจัดการเด็ดขาดเลย เอาพวกนี้เข้าคุกให้หมด เรื่องประกันตัว นี่ก็เพิ่งมีอีกคดีหนึ่งนะครับ ผมพูดตลอด ผมไม่ได้บอกว่าระบบยุติธรรมเนี่ย จะบอกว่าคนผิดหรือถูก แต่ผมไม่ชอบที่ผิดก่อนถูก แล้วไม่ให้ประกันตัว เพราะกระแส เรื่องที่มี LGBTQ ไปสาดน้ำกัน สาดน้ำร้อนกัน คนที่ถูกกล่าวหา ก็ไม่ได้ประกันภัยอีกแล้ว แต่คนที่ค้ายาเสพติดฆ่าคนนะอยู่อย่างกับลูกคนรวยสิ ที่ไปชนคนตาย ได้ประกันตัว แต่สาดน้ำแค่นี้ไม่ให้เขาประกันตัว เพื่อออกมาป้องกันตัวเอง อันนี้ผมก็ว่าผิดนะครับทำไมเรื่องดราม่าไป LGBTQ ปุ๊บแม่ไม่ประกันตัว แต่พอลูกคนรวยชนคนตายประกันทันทีเลย ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูก ผมบอกว่าควรจะให้ประกันตัว ทุกคนที่มีคดีจนกว่า เขาจะถูกนะครับ บอกว่าเขาผิด อันเนี้ยก็เป็นอีกแฟกต์หนึ่งว่าระบบยุติธรรมเราเนี่ยมันแย่ ดูอย่างคดีตู้เหา ดูอย่างคดีเนี้ยนะสุดท้ายแล้วก็คืออะไร หลุด แต่ก็ต้องไปอยู่ในคุก2 ปีผมก็บอกตู้เหาผิดหรือถูกนะ แต่วันนี้ศาลบอกว่าไม่มีคดีพอ แต่ทำไมเขาต้องไปอยู่ในนรก2 ปีด้วย และสำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็เคยเตือนแล้ว ว่าตำรวจทำงานชุ่ย แต่เป็นไปได้ไหมตำรวจทำงานชุ่ยเรื่องตู้เหาเนี่ยเพราะมีผู้ใหญ่หนุนหลังให้ทำงานชุ่ย แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ คนที่ ดูเหมือนกับว่าค้าการพนันค้าโสเพณี ฟอกเงิน ค้ายา ก็ได้เลื่อนหลุดออกมา เพราะความชุ่ย ของตำรวจ เนี่ยแหละครับคือ ปัญหา ของประเทศไทย แต่สื่อก็มานั่งโฟกัสกันว่า นายกอุ๊งอิ๊งวันนี้แต่งตัวยังไง นะ อย่างงู้นอย่างนี้จะเป็นยังไง คุณทักษิณไปพูดอะไร เสียเวลา เอาเรื่องจริงเรื่องจังกันดีกว่า เอาเรื่องแฟกต์กันมาพูดกันดีกว่า หยุดดราม่ากันได้แล้วครับ เบื่อจริงๆ